สวัสดีครับมื้อนี้ มาชมตลาดควายยโสเชียงขวาง ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามในเด้อราคาควายสิเป็นจังได ประจำวันที่31 มกราคม 2566ตลาดควายยโส เชียงขวางก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามในเด้อราคาควายจะเป็นจังได มื้อนี้ควาย สวัสดีครับ
ดีครับ
โอ้มีคนสอกกระตาหมากไปเนาะมื้อนี้ ฮะ
ตามมากับผมมีผู้ซอกดอกซอกก็สิซอกหลายโพดหาม
แม่นบ่
ครับ
นี่โอ้คนสิมาสอกกระตาหมากเราบ่เนาะมื้อนี้เอา หลายปานใดเนี่ย
ห้อง50,000ครับความห้อง
50,000โอ้
กล้วยแม่สาวแก้วบ่ทันได้
แม่สาวอีกแก้วบ่ทันได้อีกเล็บเราก็งามโอ้บักข้าวเราก็ใหญ่ดีเนาะ
แก้วก็บ่ทันโลนอยู่ กว้างเออเติด
โอ้กว้างเอิด
บ้านหน้าทงกุลาเอาโลด
โอ้ฝุ่นกว้างเอิดเลยปานหน้าทงกุล่าโลดพะนะฝุ่นเล็บเราก็งามเด้อพี่น้องหางก็เลยเขา หางอ๋อหางก็เลยเขาอยู่เด้อพุ่น
อ๋อครับ
ควายสาวเนาะ
กล้วยสาวครับ
เอามาจากโตมื้อนี้ห้อย
ตัวนี้เอาเนี่ยครับ
เอามาตัวเดียวนี่บ่
ครับ
มาแต่ไก่เอามาตัวเดียว
มันบ่ได้ของเป็นน้ำบ้านก็บ่ได้
โอ้บ่ได้ของพะนะมื้อนี้กะตาหมากบ่ท่านมีผู้สอก
อยู่บ้านแว้งอยู่ตลาดถือจักสิว่าจะไหนน้อ
แม่นอยู่ บัด เฮาก็บืนยากเนาะห้อยเนาะ
บืนบกบืนบาก
สุว่าสิมาได้ค่าน้ำมันก็กินไปหรอก
ครับ
คันได้ขายก็คือดีไปเนาะห้อยเนาะ คันบ่ได้ขายก็คือว่าเอ้วควายเพิ่นนี่ล่ะ บ่ท่านมีผู้สอกกระตาหมากเราเด้ออยากได้กับของตึก
ครับ
เท่าใดก็
ห้อง50,000ห้องได้เดือนกว่านี่แหละครับ
50,000 ห้องได้เดือนกว่าผสมยังไว้
อันสมบ้านสมกล้วยเปียกไหมครับ
เงาผสมกล้วยเผือกเนาะ
ครับผม
เอาขอเบอร์โทรเนี่ย
093
093
464
464
8578ครับ
8578มาสอกกระตาหมากเราเด้อกระตาหมากเอาแม่เนี่ย เอาว่า50,000ต่อรองได้อีก
ความห้องต่อรองได้อยู่2
ความห้อง
มื้อกับ3 คืน
พุ่นต่อลงไปแล้ว ซ้ำไหลซ้ำหนึ่งเราก็ขายนี่ เราลดอยู่เราลดอยู่
โลดได้เว้าถือกันให้ซื่อ
เอาในไอ้แม่ นั่น เราขายนี่ด้วยดิ ควายหัวติดควายสาวอยู่ อ้าวมันเด้อห้อยกระตาหมากเอ้ย หาให้เขาเจ้าซอกกระตาหมากอ่านมีคนมาถามด้วยเลยดิอ๋อมัน การจะจอกจะจงจังคอยเว้ากัน ควายหลายพี่น้อง โอ้พอเรื่องตัวใหญ่เลยตัวนี้ ปาดพรผู้ใดได้ตัวนี้
นี่บ่ครับ
นั่น
32,000เด้อครับ
ราคามันน่ะ โอ้ตัวนี้
เปิดแล้วครับ
ราคาเปิด32,000ควายแม่เนาะ ว่าผู้ว่าโอ้พอมันผู้ใดยังไงเนี่ย สูงก็มูเลยดินี่เนาะ สูง104บวกแป105พุ่นเนาะ4บวกอยู่พี่น้องนี่ ควายได้จักเดือนเด้อตัวนี้
มัน2 ปีกว่า
อ๋อ2 ปีกว่าๆเนาะผู้ใดอยากได้เป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงเนาะมึงเนี่ยแข้งขาแล้วก็ใหญ่ได้พี่น้องพุ่น หมวกข้าวกำลังใหญ่อยู่เนาะ งามงามงามนี่โตเถิกเนาะเนาะเนาะโตผู้พุ่นอ่ะโอ้งามงามตัวนี้สูง สูงพี่น้องสูง ยืนส่งก็งามอยู่ เราก็อยากขายเนาะ สามเท่าไรก็
32ครับ
อันนี้32อันนี้โตผู้ นี่ควาย มันสูงกว่าหมูเด้อพี่น้องมึงเนี่ย เด่นกว่าหมูเลยนี่โตบ่ง่วงควายว่าท่านนี่ อ๋อแสดงว่าพอมันก็สิ มีเกียรติอยู่เนาะหนาโหนกอยู่นี่ อ้าวตัวนี้หลายไปไหนนี่
อันแม่ก็ลูกมัน
บ้าเท่าไหร่แม่กับลูก อ๋อแม่กับลูกนี่60,000เด้อพี่น้องนี่
ต้องแล้ว
แม่ผสมยังไว้
บักเบิ้ม
บักเบิ้มอ๋อนี่ผสมบักเบิ้มอันตัวนี้พรผู้ใดนี่ตัวนี้
อันนี้มัน ไปบ้าน
อันนี้ลูกไทบ้านโอ้ลูกไทบ้านหนาเราก็ใหญ่พี่น้องหนาเราก็งามดี
เชิงตัวนี้แล้วก็มาเชิงตัวนั้น
โอ้น้ำคือกันนะพี่กับน้องอันนี้พี่กับน้องนี่พี่น้องนี่พี่กับน้อง
นี่ แม่ตัวนี้เด้
โอ้ตัวนี้ให้ลูกงามพี่น้องนี่ตัวนี้แม่นี่ให้ลูกงามนี่คือว่างัวตัวนี้ควายตัวนี้คอกเดียวกันเนาะพ่อเนาะ คอกเดียวกัน อันนี้ผสมบักเบิ่มเนาะ ถ้าได้ก็ตัวนี้ ชุดนี้
60
60เนาะ60,000เราได้ลูก3ตัวนี่เห็นปะ อ๋อ
อันนี้ตัวสามนี่ท้องนี่
อ๋อตัวสี่อยู่นี่ตัวสามนี่ทองตัวสามนี่ทองเด้อนี่มึงข้างหลังมึงเล็บเรา เล็บก็คือกันเลยพี่น้องเล็บคือกันเลยเด้ เล็บคือกันกับไอ้ลูกเลยนี่ นี่ สะโพกก็เริ่มลั่นแล้ว นมซี อันนี้ลูก ลูกตัวผู้พี่น้อง หางสุดเลยเขาอยู่หางสุดเลยเขาตัวนี้ก็หางสุดเลยเขาคือกันนี่หางเราก็งามอยู่พี่น้องแต่ตัวนี้สูง เราให้ลูกงามพี่น้องให้ลูกงามอยู่ ให้ลูกงามอยู่ดิ หน้าโหนกหน้าเราโหนกดี เอาขอเบอร์โทรหน่อยพอ เบอร์โทร
โอ้ยข่อยบ่อันนั้นข่อยลืมข่อยบ่ได้มาซ้ำ
อ๋อ นี่พอบ่มีเบอร์โทรเนาะเอาว่าไปหยังพอบ่มีเบอร์โทรก็บ่ไปหยังดอกหาผู้อยากได้ก็จังค่อยมาเอาเนาะตลาดเชียงขวางยโสเนาะ ฮู้แม่นฮู้อยู่เขาก็งามพร้อมนี่โอ้เขาก็งามอ้าว โทรเช็คโทรถามมาเด้อ ค่อยๆควาย โอ้หลายไปไหนเนาะห้อยนี่
ได้20,000ครับ
20,000เราเลยลูกจักโตแล้วนี่
ลูกประมาณ3 ตัวแล้วครับ
3 ตัวเนาะโอ้ อ๋อลูกขายไปแล้วนี่เขาก็งามพี่น้อง
ตัวหนึ่งกระตู้นี่ตัวหนึ่งกระตู้
นี่เขาก็งามอยู่นี่20,000เท่าไรก่อน
จะได้20,000ซื้อครับ
20,000ซื้อเนี่ย เราเลยลูก2 ตัววะ3 ตัวนี่เนาะ หางเรากับว่าดอกว่าอย่างเดียวพี่น้อง หางก็ กระดูกสุดเลยเขาอยู่กระดูกสุดเลยเขาอยู่20,000ซื้อพะนะต่อรองได้อีกตั้งหากเนาะ ต่อไปต่อมาก็ได้กันซ้ำตัวเนี่ย เนี่ยหน้าเล่าพี่น้อง หน้าเล่า งามดีอยู่ หน้าเล่า
ขายไม่ออกกันนะท่านนี้
หน้าเล่างามเนาะอ๋อแล้วแม่นี่เด้
แม่นี่ก็ห้อง23,000ครับ
ฮะ
23,000
อันนี้23,000อันนี้ก็เขาเอ้าเขาก็ยังคล้ายๆกันเด้ ควายคอกเดียวกันเนาะนี่เขาคล้ายๆกันพี่น้อง23,000ต่อรองได้อีกตัวนี้หางเป็นพ่วงบักงามเลยพี่น้อง ตัวนี้ผสมแล้วเนาะ ผสมยังไว้
ผมคิดว่ามันสิมานี่เลยครับ
มันมานี่เนาะอ๋อ นั่นนะแล้วแม่นั่นเด้แม่
แม่นี่ท้องครับท้องก็จะเล่นประกันท้องตัว
แม่นี่หลายมันไหนนี่
แม่นี่เปิดไว้36,000
36,000เนาะนี่เนาะ
ท้องก็จะเล่นครับมีใบมีหลอด
ท้องเก่าเจริญมีใบมีหลอดครบ
ครับผม
นี่เล็บขาเรา
ประมาณ 134 35นะ
สูง 134 35เนาะเอามาสามนี่บ่
แม่นครับผมมัน
แต่ว่าขายไปแล้วเนาะอันนึงเนาะ
อีกคนนี้ครับผมหนึ่ง
ขายไปแล้ว อันครบนี่หลายมันไหน
เพราะมันเปิดไว้
นั่นเหรอนั่นผู้นั้นบ่ผู้นั้นถือ
ครับผม เพราะมันก็เป็นแม่ลูกไปแล้วครับ
เปิดแล้วไหนนี่
เปิด87ครับ
อันนี้87,000เด้อนี่87,000ปกเผาแล้วก็ยังอยู่ หน้าแต้มแก้ม หน้ามีนี่เนาะขาวๆหน้าแต้มแก้มจ้ำยังเพิ่นเบาไป ลูกกับตัวเมียพี่น้อง ลูกกับตัวเมียเด้อนี่ มันก็ตื่นเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ถึกๆมานะอ๋อควาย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  อ๋อขอเบอร์โทรหน่อยห้อย
093
093
5251
5251
580
580
ครับผม
อ๋อโทรเช็คก็ถามเรื่องห้อยมาใส่เนาะ
อยู่กุชุ่มนี่แหละครับ
อ๋อโง่ควายสุกุชุ่มเนาะเอามันการจัดจอกจัดส่งจังคอยบอกกันเนาะ
มีใบมีหลอดลูกมันก็มี
มีตัวนี้มีใบมีหลอดครบวันเถอะแม่นผสมแล้ว
แม่มันก็ผสมแล้ว
โทรเช็คก็ถามเราเด้อมัน ลูกแม่นึงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ลูกตัวเมียเด้อนี่เนาะเปิด
ลูกแม่ลูก
หลายไปไหนพอ
62,000อยาก
62,000อยากโอ้สูงหลายไปไหนล่ะนี่
แม่มันสมน่ะได้
ผสมยังไว้
สมชาวบ้านนี่ล่ะ
ชาวบ้านซื้อสองได้สามเนาะโอ้เขาไงก็ยังงามดีแต่เนาะบ้านนี้เขาแหลมไปลิดเลย
กลัวล่ะ
ท้องได้3 เดือนกว่า
ครับ
63,000บ่
ครับ
63,000เด้อนี่
ต่อรองไร
ต่อรองได้อีกแบงหักนี่ผสมแล้ว หางเราก็งามอยู่กระดูกเลยสุดกะ กระดูกสุดเลยเข้าพี่อยู่พี่อยู่ว่างพี่กระดูกสุดเลยเข้า ดูกระตัวเมียพี่น้อง ซื้อสองได้สาม อ๋อขอเบอร์โทรแน่พอ
086
086
257
257
8413
8413โทรเช็คก็ถามหอยเพิ่นนะ
พ่อใหญ่แปะ
พ่อใหญ่แปะ
เออ
ควายมาแต่ใส่เนาะ
โว้ยเจ้าพระจักบ่ กะเสียงยังเป็นหนอง
โอ้ <laughs> เข้าใจอ้าวมันพ่อใหญ่แปะ นี่
ถูกเลยนี่
นี่
ต่อรองอะไรอีกลูก
แงนต่อรองได้อีกรถอีกอ้าวการจัดจอกจัดชงจังคอยเว้ากันเด้อนี่ตัวหนึ่งเนาะ คน หลายไปไหนเนาะนี่โอ้มันใกล้สิออกกับตัวนี้แหม ฮะแม่นปะใกล้สิออกลูกไปนี่
ใกล้แล้ว
คือยังเอ่งเป่งบัดนึงหลายไปไหนได้นี่ หลายไปไหน
เปิด43
43,000
ผสมต้มจูเนียร์
เบิ่มจูเนียร์ตั้งหัก
ควายลูกสอง
ควายลูกสองเด้อเนาะ หน้าเราก็ไง พ่อกับการอยู่พี่น้อง ผสมเบิ่มจูเนียร์ไว้อย่างเดียวที่ออกเดือนใดล่ะเนี่ยคือได้กินน่องอ่ะ
ใบก็เจ้าตากแดดใบมือสมหรือ
อ๋อใบผสมมันนี่เนาะ
ก็เจ้าตากจิตเลยก็เจ้าตากแดดมัน
เอาขอเบอร์โทรเนี่ย
085
085
766
766
4709
4709โทรเช็คโทรถามหอยไปเด้อมันหอยการจัดจอกจัดชงจังคอยเว้ากัน ควาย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 หลายพี่น้องตลาดควายยโส เชียงขวางนี่ละราคาควายก็ตามนี่แล้วพี่น้อง ควายหลายอยู่คึกคืนวันเข้าไป บรรยากาศก็หนาวเนาะพี่น้องก็มาหลายอยู่พุ่น บึนอยู่พุ่นควายบรรยากาศคึกคืน ควายมื้อนี้ก็เข้าแบบนี้เลยตัวนี้ก็ขนตัวนี้อยู่เจ้าของเรียกว่าไปไส การซื้อการขายก็คือคืนนี่พี่น้องตัวนี้ก็งามอยู่นี่ลูกตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็งามกันราคาจักบาทบ่ คนก็ซื้อหลายเด้พี่น้องเมื่อนี้ดูท่าคนสิซื้อควายหลายพี่นี่ เดี๋ยวนี้มาซื้อควายเนาะ
เพิ่นหน่อยจักบาทน้อยนี่เนาะ 15,500
ตัวผู้หรือตัวเมียล่ะพ่อ
ตัวผู้ละ
โอ้อีพ่อสิเอาตัวผู้ไปเลี้ยงบ่
เลี้ยงทั่วไปนั่นละ
กันว่าจะได้ราคากันเนาะ เอาอีพ่อซื้อเอาซื้อเอา
ไม่อย่างมาครับ
นะ
ไม่อย่างมา
เจ้ ปล่อยซื้อไปพ่อหาซื้อหาขาย ได้ไป หาเอาหาเอา มันเป็นยังไงราคามันน่ะ อ่อนแห้งกันวะอ่อนแห้งกับเฮาก็ซื้อตามอ่อนเนาะพอเนาะ นั่น อันนี้ก็สิได้ขายกันแล้วนี่
ลงอะไร
นี่ก็สิได้ขายกันแล้ว
ลงอีกละ
ปีกว่าแล้วค่อยเนาะ
ได้ก่อน
เป็นปีกว่าแล้วค่อย
ว่ามันก็ปีเศษๆ
แม่นวะพี่เสียพ่อมันผู้ใดได้นี่
โอ้โหครับ
เฮาออกมาคือกันเนาะ
ครับผม
หลายปานใดสิปล่อยเพิ่นน่ะ อ๋อสี่กว่านี่เอา
หวยสองตัวถือแท้ บ่ว่ากันดอก
<laughs> นี่ควายควายควายนี่เนาะสี่กว่าเนาะนี่เนาะ ตัวเมียเนาะแม่นบ่ ตัวเมียสี่กว่าพอบ่ฮู้เนาะ
พอบ่ฮู้ครับ
เล็บมันเล่าก็งามอยู่อ๋อขอเบอร์โทรหน่อยให้
บ่ได้มีเบอร์โทรครับ
เอาบ่มีเบอร์โทรเนาะอ๋อว่าเป็นหยังอ๋อ เราก็บ่ค่อยมีเบอร์โทรเนาะผู้ลางคนก็บ่ได้ ใส่บ่เป็น ถือโทรศัพท์บ่ได้ นี่ก็สิซื้อกันอีกอยู่นี่ การซื้อการขายควายก็เป็นจังซี่แหละพี่น้อง ตามบรรยากาศผู้ที่ซื้อก็ซื้อไปเนาะ ควายก็หลายอยู่ นี่ก็อีกแม่หนึ่งเนาะเพิ่นนี่ก็ หลายไปเลยเนาะห้อยตัวเนี่ย เปิดหลายไปไหนครับ56,000นี่56,000เด้อนี่ 56,000
โอ้ตรงไงเลยเนาะ
เนาะขนไหม ซ้ำเหมือนกับงัวควายยังอ่ะ <laughs> ขนบักตัวยุ่ยเลยหุ่นโอ้แข้งขาแล้วก็ไงเล็บเล่าก็ดี โอ้ตัวเมีย ผสมไป อ๋อทองว่างเนาะควายทองว่างเด้อนี่ควายทองว่างหนาเราก็งามอยู่เขาเรา พอมีเกียรติสูงประมาณ103 104พุ่นนี้เนาะถึงบ่
136 37
136 37เนาะงัวควายเราสูงอยู่ หน้าเราก็จังทีแล้วพี่น้อง หน้าเราก็ปานนี้แล้วเนาะ ขอเบอร์โทรหน่อยห้อย อ๋อเบอร์โทรมีอีกแล้วอ่ะ เบอร์โทรบ่มีเนาะพี่น้องเพิ่นก็บ่ค่อยอยากถือโทรศัพท์อ่ะ การบรรยากาศขายควายก็ตามนี้แล้วพี่น้อง นี่ก็ตัวใหญ่อยู่เนาะนี่เนาะ ตัวใหญ่ตัวงามอยู่ เบอร์โทรเพิ่นก็บ่ค่อยมีมันก็เลย บ่ได้ติดต่อกันได้ นี่ก็ตัวใหญ่ตัวงามดีอยู่ โอ้ตัวนี้เปิดหลายไปได้เนาะนี่พอห้อย
เปิด 65ครับ
โอ้นี่65,000นี่
ลูกสร้างอุดร
โอ้นี่ลูกสร้างอุดรเนาะนี่เนาะ
แต่ว่าแม่พันธุ์บ่สูงปานใด
เต้
แต่มันได้ซ้ำนี่สอดพอน้อยหนึง
มันก็สูงอยู่เด้ล่ะ สูงเท่าไรเนี่ยนี่ร้อย
บ่ทันได้วัดเพิ่นนะครับสิวัดเพิ่นนี่ละ
อ๋อ แม่นบ่135ถึงอยู่ถึงบ่
32 33
132 33ลูกสร้างอุดรเด้อพี่น้อง นี่แหละราคาตามนั้นนะพี่น้อง หนา เปหลังแง่หางนี่หางขึ้นกับหางแง่แหละพี่น้องนี่ กระดูกสุดกระดูกสุดพอดีเข้ากระดูกสุดพอดีเข้า เอาขอเบอร์โทรนะครับ
065
065
742
742
7465
7465โทรเช็คโทรถามเด้อจัดจอดจะส่งจังค่อยบอกกันเนาะ
ครับผม
ห้างนี่กับมันขายกันแล้วไปหาอยู่ขอกอยู่เฮียนเราเลยบ้านต่อไป นี่คือมัน ควายหลายพี่น้อง บรรยากาศก็คึกคืนอยู่ นี่ที่เป็นทีมงานห้อยยอดอยู่นี่ ทีมงานห้อยยอดที่อยู่แถวนี้แหละพี่น้อง อ่ะ ตลาดควาย เชียงขวางยโส คึกคืนพี่น้องก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเลยเด้ออ้าว ตามนี้แล้วพี่น้องอ่ะราคาก็ตามนี้อ่ะสวัสดีครับ